สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องพอดแคสต์ของฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้เสียงฝนอาจจะดูแปลกไปหน่อย เพราะว่าฝนมีเสมหะในคอแล้วก็เหมือนจะไม่สบายค่ะ เสียงอาจจะดูเปลี่ยนไปสักนิด แต่ว่าก็หวังว่าคลิปนี้จะยังคงคุณภาพไว้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฝนก็ไปเจอคลิปนึงมาค่ะ ชื่อว่า How to Stop Comparing Yourself to Others ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนได้นะคะ เคยไหมคะ เลื่อนฟีดแล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองยังไปไม่ถึงไหนสักที เห็นคนอื่นดูมีความสุขกว่า มีเงินมากกว่า มีรูปร่างดีกว่า แล้วอยู่ดีๆ หัวใจเราก็เริ่มเงียบลง เหมือนเสียงในหัวบอกว่า เธอยังไม่ดีพอหรอก เราไม่พูดออกไปหรอกค่ะ เพราะว่ามันดูไม่เข้มแข็ง แต่ในใจเรารู้ว่ามันเจ็บแค่ไหนเวลาเรารู้สึกว่าฉันเปรียบเทียบกับใครไม่ได้เลย คลิปนี้ไม่ได้จะสอนให้คุณเลิกสนใจใครนะคะ แต่ฝนอยากชวนคุณให้กลับมาสนใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากให้คุณรู้ว่าความอิจฉาไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายค่ะ มันคือสัญญาณจากหัวใจว่าคุณยังอยากเติบโต ยังอยากไปไกลกว่านี้ เพราะบางทีคนที่คุณอิจฉาเขาอาจแค่กำลังสะท้อนเวอร์ชั่นในฝันของคุณกลับมาให้เห็น และวันนี้เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ความอิจฉากลายเป็นแรงบันดาลใจ และเราจะกลับมารักตัวเอง จนกลายเป็นผู้หญิงที่เราหลงรักได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่1ค่ะ ความแตกต่างระหว่างความหึงหวงและความอิจฉา ก่อนอื่นขอวางกรอบให้ชัดนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักใช้คำว่าอิจฉากับหึงหวงแทนกัน แต่จริงๆแล้วมันต่างกันมากเลยค่ะ หึงหวงคือความรู้สึกกลัวเสียสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันคืออารมณ์ที่มาพร้อมกับความกลัว เช่น กลัวเสียแฟนให้คนอื่น กลัวเพื่อนจะไปสนิทกับใครมากกว่าเรา หรือว่ากลัวตัวเองจะถูกแทนที่ มันคือพลังงานที่มาจากความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะ เป็นการปกป้องของที่เรามีอยู่ แต่บางครั้งก็รุนแรงจนกลายเป็นการควบคุมโดยไม่รู้ตัว ส่วนอิจฉาคือความรู้สึกอยากได้สิ่งที่คนอื่นมีค่ะ มันอาจเป็นรูปร่าง การงาน ชีวิต ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่พลังในตัวคนคนนั้นที่เรายังไม่มี เราเห็นเขาทำได้ เราเลยรู้สึกว่าทำไมไม่ใช่ฉัน ความรู้สึกนี้เจ็บเบาๆค่ะ แต่คมมาก เพราะมันเหมือนบอกกับเราว่าเรายังไม่พอ และสิ่งที่อันตรายคือเวลาที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ บางคนอิจฉาแต่กลับแสดงออกเป็นการหงุดหงิด เกลียด หรือแกล้งทำเป็นไม่สนใจ ทั้งที่จริงๆแล้วข้างในก็แค่รู้สึกว่าตัวเองก็อยากมีแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าเรากล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้ฉันกำลังอิจฉาอยู่ หรือฉันกลัวจะเสียเขาไป มันไม่ใช่อารมณ์ที่ควบคุมเราอีกต่อไปค่ะ แต่จะกลายเป็นสัญญาณที่ช่วยให้เราเข้าใจในตัวเองมากขึ้น เพราะสุดท้ายหึงหวงและอิจฉามันไม่ได้ผิดเลยนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ แค่เราต้องเริ่มเรียนรู้ว่าจะฟังมันยังไง โดยที่ไม่ให้มันขับเคลื่อนชีวิตของเรา ฝนอยากให้คุณลองถามตัวเองตอนนี้เลยค่ะว่า คุณกำลังหวงสิ่งที่มี หรืออยากได้สิ่งที่คนอื่นมี ถ้ารู้คำตอบนั้นแล้ว ทุกคนก็เริ่มเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะตอบสนองยังไง ให้มันไม่ทำร้ายตัวเองค่ะ ข้อ2ค่ะ ใช้ความอิจฉาเป็นแรงผลัก ไม่ใช่หลุมพราง ความอิจฉาแค่ได้ยินคำนี้หลายคนก็รีบปฏิเสธเลยใช่ไหมคะ ฉันไม่อิจฉาใครหรอก เพราะว่าเรากลัวดูแย่ กลัวดูไม่มั่นใจ หรือกลัวคนอื่นจะมองว่าเราคิดลบ แต่ความจริงแล้วความอิจฉาไม่ได้แปลว่าเราร้ายนะคะ มันแปลว่าเรายังมีบางอย่างในใจที่อยากเป็น อยากได้ อยากเติบโตต่างหาก ลองสังเกตดูสิคะว่าทุกครั้งที่เราเห็นใครบางคนได้ในสิ่งที่เราฝันไว้ แล้วหัวใจมันก็สะกิดเบาๆ นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณจากจิตใจที่กำลังบอกว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังโหยหาอยู่จริงๆ ฝนอยากให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองจากทำไมเขามีแต่ฉันไม่มี เป็นถ้าฉันอยากมีแบบนั้น ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดี พอรู้ไหมคะว่าความอิจฉาคือพลังมหาศาลค่ะ ถ้าเราจัดการมันถูกทาง มันเหมือนมีไฟอยู่ในใจ ไฟที่สามารถเผาเราจนหมดแรง หรือให้ความอบอุ่นผลักเราก้าวต่อไปได้ เจ้าของคลิปเองก็เคยอิจฉาคนอื่นค่ะ เคยดูคลิปของใครบางคน เราก็รู้สึกว่า เธอพูดเก่งจัง ดูมั่นใจจัง ดูมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่พอเธอหยุดบ่นแล้วเริ่มถามตัวเองว่า แล้วฉันล่ะ ทำอะไรได้ในตอนนี้เพื่อให้ไปถึงจุดนั้น คำตอบมันง่ายมากค่ะ ก็แค่กล้าที่จะเริ่มพูด เริ่มอัดคลิป เริ่มแชร์มุมมองของตัวเอง จากวันนั้นจนวันนี้ ความอิจฉาที่เคยบั่นทอน กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเริ่มทำในสิ่งที่เธอรัก มันคือการเปลี่ยนพลังลบให้เป็นเชื้อเพลิงค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเห็นใครแล้วรู้สึกว่าอยากมี อยากเป็น หรืออยากได้ อย่ารีบกดความรู้สึกนั้นลงไปนะคะ ให้ยอมรับมันแล้วถามตัวเองต่อว่า ถ้าฉันอยากมีแบบเขา ฉันพร้อมจะลงมือแค่ไหน เพราะวันหนึ่งถ้าคุณใช้พลังนี้ในถูกทาง คุณจะหันกลับมาแล้วพูดได้เต็มปากว่า ดีจังเลยที่วันนั้นฉันเคยอิจฉาใครบางคน เพราะมันทำให้ฉันเริ่มเดินทางของตัวเองค่ะ ข้อ 3 ค่ะ การสังเกตและการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่คือการยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่จริงๆ หลายครั้งเราพยายามหนีความรู้สึกที่ไม่สวย เราบอกตัวเองว่าไม่หรอก ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่ในความเงียบลึกๆข้างใน เรากลับรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกด้อย รู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงทุกทีที่เห็นคนอื่นก้าวหน้า แต่ฝนอยากให้คุณลองฟังตรงนี้ดูนะคะ ความรู้สึกไม่เคยผิดค่ะ มันแค่พยายามบอกบางอย่างกับเรา บอกว่าเรายังอยากโตขึ้น บอกว่าเรายังมีความฝัน บอกว่าเรายังเชื่อว่าเราทำได้ดีกว่านี้ เพราะงั้นแทนที่จะกดมันไว้ในใจ ลองนั่งนิ่งๆแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ อะไรคือสิ่งที่ฉันอยากได้จากความรู้สึกนี้ ถ้าฉันเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ มันจะพาฉันไปไหน บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าความอิจฉาอาจเป็นแค่ความโหยหาในศักยภาพที่ยังไม่ถูกปลุกก็ได้ค่ะ คุณอาจไม่ได้อิจฉาคนอื่นเลยก็ได้ คุณอาจแค่กำลังเห็นเวอร์ชันหนึ่งของตัวเองที่คุณอยากจะกลายเป็น และถ้าเรายอมรับความรู้สึกนี้อย่างอ่อนโยน แทนที่จะตีตัวเองว่าแย่หรือว่าไม่มั่นคง เราจะได้ของขวัญชิ้นหนึ่งคือความเข้าใจในตัวเองในระดับที่ลึกมากขึ้นค่ะ ลองจดมันลงในสมุดดูนะคะ เขียนโดยไม่ต้องกลัวคำผิดหรือกลัวว่าจะดูอ่อนแอค่ะ แค่เขียนว่าวันนี้ฉันรู้สึกอะไร ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนั้น มันคือการชวนตัวเองมานั่งคุยกับใจเราอย่างแท้จริงค่ะ และเชื่อไหมคะว่าเมื่อคุณเริ่มยอมรับใจตัวเอง อารมณ์ลบก็จะเริ่มอ่อนแรงลงค่ะ มันไม่หายไปนะคะ แต่มันจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยบอกทิศทางให้คุณว่าคุณอยากไปไหนต่อค่ะ เราไม่ต้องรีบเป็นคนเข้มแข็ง เราแค่ต้องกล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของเราเองก็เท่านั้นเองค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ฝึกอยู่กับปัจจุบันและขอบคุณสิ่งที่มี บางครั้งเราเหนื่อยไม่ใช่เพราะว่าชีวิตมันแย่นะคะ แต่เพราะว่าเราเอาเวลาทั้งวันไปจ้องดูกับชีวิตคนอื่น เราดูว่าใครไปเที่ยวที่ไหน ใครได้งานใหม่ ใครหุ่นดี ใครดูมีความสุขกว่าเรา แล้วเราก็ลืมไปว่าตัวเองก็มีสิ่งสวยงามอยู่รอบตัวเหมือนกัน เรามักเปรียบเทียบเบื้องหลังของเรากับไฮไลท์ของคนอื่นที่ผ่านฟิลเตอร์ แต่นั่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิตเลยค่ะ วันนี้อยากให้ทุกคนลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วมองรอบตัวคุณ มีร่างกายที่ยังเคลื่อนไหวได้ มีอาหารเช้า มีคนที่คุณรัก หรือแม้แต่โอกาสได้เริ่มต้นวันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ที่เรามองข้ามในทุกๆวัน คือของขวัญที่บางคนในโลกนี้ภาวนาให้มี คำที่เจ้าของคลิปชอบมากเลยก็คือ Be root where your feet are จงหยั่งรากอยู่ตรงที่เท้าคุณยืน เพราะถ้าเรามัวแต่เงยหน้ามองท้องฟ้า เราอาจจะลืมว่าพื้นดินใต้เท้าเราก็มีคุณค่าเหมือนกัน การอยู่กับปัจจุบันคือการรู้สึกถึงชีวิตจริงค่ะ ตอนที่แดดตกกระทบผิว ตอนที่หัวเราะกับเพื่อน ตอนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ และเมื่อเราเริ่มขอบคุณสิ่งที่มี เราจะรู้ว่าชีวิตตอนนี้พอแล้ว ในแบบของมันค่ะ เราไม่ต้องรอให้มีทุกอย่างเพื่อจะรู้สึกดีนะคะ เราสามารถรู้สึกดีได้แม้จะยังไม่มีทุกอย่างก็ตาม ลองพูดกับตัวเองเบาๆตอนนี้ดูค่ะ ว่าขอบคุณร่างกายที่พาฉันมาไกลขนาดนี้ ขอบคุณหัวใจที่ยังเลือกจะเชื่อในสิ่งดีๆ ขอบคุณทุกวันที่ฉันยังได้ลองสิ่งใหม่อีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้วความสุขไม่ได้อยู่ในชีวิตของใครคนอื่นเลยค่ะ มันอยู่ตรงที่เรายืน ตรงนี้และเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ แปลงพลังเปรียบเทียบให้กลายเป็นพลังพัฒนา ฝนอยากให้คุณลองคิดแบบนี้ดูนะคะ ทุกครั้งที่เราเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับใครบางคน จริงๆแล้วสิ่งนั้นไม่ใช่พิษค่ะ แต่มันคือพลัง เพียงแต่เรายังใช้มันไม่เป็นเท่านั้นเอง เพราะว่าการเปรียบเทียบมันไม่ผิดเลยค่ะ ถ้ามันทำให้เราอยากเติบโตมากขึ้น แทนที่จะรู้สึกด้อยลง ลองเปลี่ยนคำถามในหัวจาก ทำไมเขามี แต่ฉันไม่มี เป็น ถ้าอยากมีแบบเขา ฉันต้องเริ่มตรงไหน คุณรู้ไหมคะว่าคนที่คุณมองว่าเก่งกว่า มีมากกว่า หรือว่าไปไกลกว่า เขาก็เคยอยู่ในจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้เหมือนกัน แค่เขาเริ่มก่อนคุณนิดเดียวก็เท่านั้นเอง แทนที่จะเสียเวลาเฝ้าดูเส้นทางของคนอื่น ลองเอาพลังนั้นมาสร้างถนนของคุณเอง อ่านหนังสือที่ช่วยพัฒนาตัวเอง ลงคอร์สที่อยากเรียน อัดคลิปแรกของคุณ เริ่มออกกำลังกาย หรือเริ่มต้นงานที่คุณผัดมาตลอด อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีใครพร้อมตั้งแต่วันแรกหรอกค่ะ ความมั่นใจมันไม่เกิดก่อนการลงมือทำ แต่มันเกิดขึ้นระหว่างทางที่เรากล้าทำค่ะ เจ้าของคลิปชอบพูดอยู่เสมอเลยค่ะว่าหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานแทน ถ้าวันนี้คุณเก่งกว่าตัวเองเมื่อวาน 1% นั่นก็คือชัยชนะแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้อยู่ในการแข่งขันกับใคร คุณอยู่ในการเดินทางของตัวเอง และทุกก้าวเล็กๆที่คุณเลือกพัฒนา มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวค่ะ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณรู้สึกอิจฉาใครบางคน ให้พูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่เธอทำให้ฉันเห็นว่าฉันก็อยากไปจุดนั้นเหมือนกัน แล้วเริ่มก้าวของคุณเองในวันนั้นเลยค่ะ เพราะไม่มีอะไรทรงพลังเท่าการเอาพลังเปรียบเทียบมาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเองเติบโตนะคะ ข้อ 6 ค่ะ ยินดีกับคนอื่นแทนที่จะรู้สึกแพ้ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างถูกแชร์ให้เห็นค่ะ ความสำเร็จ การเดินทาง รางวัล งานใหม่ หรือแม้แต่รอยยิ้มของคนที่เรารู้จักกันแค่ผ่านหน้าจอ และบางครั้งมันก็ยากมากจริงๆที่จะไม่รู้สึกเหมือนตัวเองตามหลังคนอื่น แต่ฝนอยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ เมื่อเห็นใครทำได้ดี ลองพูดกับตัวเองว่า ดีจังเลยที่เขาทำได้ ไม่ใช่ ทำไมไม่ใช่ฉัน เพราะทุกครั้งที่เรายกย่องคนอื่น เรากำลังฝึกหัวใจให้รู้จักขยายพื้นที่ของความสุขค่ะ มันเหมือนเราปล่อยให้แสงของเขาสะท้อนเข้ามาเติมพลังให้แสงของเราแรงขึ้นอีก แทนที่จะนั่งนิ่งๆแล้วรู้สึกแพ้ ลองลุกขึ้นมาส่งพลังบวกให้คนอื่นบ้าง ชมเขาออกเสียง ให้กำลังใจเขาจริงๆ หรือแม้แต่คอมเมนต์คำง่ายๆว่า เก่งมากเลยนะ ฉันดีใจด้วยจริงๆ คุณจะสังเกตเห็นเลยว่าหัวใจคุณอุ่นขึ้นค่ะ เพราะการให้คำชื่นชมมันไม่ได้ลดแสงของเราเลย แต่มันทำให้ห้องทั้งห้องสว่างขึ้นพร้อมกัน เจ้าของคลิปเชื่อในพลังของคำชมค่ะ เพราะบางครั้งคำชมเล็กๆจากเราอาจกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครสักคนยังไม่ยอมแพ้ในวันนั้นก็ได้ และรู้ไหมคะว่าเมื่อถึงวันที่คุณเป็นฝ่ายได้รับคำชมนั้นกลับมา คุณจะเข้าใจทันทีเลยว่าการยกคนอื่นขึ้นมันไม่เคยทำให้เราตัวเล็กลงเลย ตรงกันข้ามมันทำให้เรามีหัวใจที่ใหญ่กว่าเดิมด้วย ดังนั้นอย่ากลัวที่จะฉลองให้กับคนอื่นนะคะ เพราะเมื่อคุณยินดีในความสำเร็จของคนอื่นได้อย่างแท้จริง คุณก็ได้ปลดล็อกเส้นทางของความสำเร็จของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ ความสำเร็จของคนอื่นไม่ใช่การลบคุณค่าของคุณออกจากสมการชีวิต แต่มันคือหลักฐานว่าความสำเร็จเป็นไปได้สำหรับเราทุกคนค่ะ ข้อ 7 ค่ะ เปลี่ยนมุมมองจากความขมขื่นเป็นแรงบันดาลใจ บางทีเราก็ใช้พลังของตัวเองผิดทางค่ะ เราเห็นใครบางคนประสบความสำเร็จ แล้วกลับใช้เวลาทั้งวันนั่งสงสัยว่าทำไมเขาทำได้ แต่ฉันยังอยู่ที่เดิมนะ แต่ฝนอยากให้คุณลองมองอีกมุมนึงค่ะ ทุกคนที่คุณอิจฉาในตอนนี้อาจเป็นครูในชีวิตจริงที่ถูกส่งมาเพื่อสอนคุณเรื่องสำคัญก็ได้ เขาอาจกำลังสอนคุณให้รู้ว่าฝันของคุณเป็นไปได้ หรืออาจแค่บอกเบาๆว่านี่คือทิศทางที่คุณอยากไป ถ้าเราเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นการสังเกต เราจะเริ่มเห็นโอกาสแทนที่จะเป็นการแข่งขันค่ะ ลองถามตัวเองแบบนี้ดูนะคะว่า เขาทำอะไรที่ฉันสามารถเรียนรู้ได้ มีทักษะไหนที่ฉันยังไม่ได้ลอง หรือสิ่งไหนในตัวเขาที่ฉันอยากพัฒนาในตัวเอง เพราะบางครั้งเราคิดอยากเป็นเขาค่ะ แต่จริงๆแล้วเราแค่อยากปลุกเวอร์ชั่นเก่งกว่าของตัวเองให้ตื่นขึ้นมาก็เท่านั้นเอง แรงบันดาลใจไม่ใช่การก๊อปปี้ค่ะ แต่มันคือการดูเส้นทางของคนอื่น แล้วสร้างเส้นทางใหม่ในแบบของเรา เราไม่ต้องเป็นเหมือนเขา แต่เราสามารถได้รับแรงผลักจากเขาเพื่อขยับเข้าใกล้ตัวตนที่ดีที่สุดของเราเอง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เราอิจฉาในวันนี้อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นทำในสิ่งที่เคยกลัวที่สุดก็ได้ อย่าให้ความขมขื่นในใจปิดประตูของโอกาส เปิดมันออกด้วยความชื่นชม เพราะความอิจฉาจะพาเราไปได้แค่ที่เดิมค่ะ แต่แรงบันดาลใจจะพาเราไปได้ไกลกว่าที่เราเคยคิด ข้อที่ 8 ค่ะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยออกมา บางทีการเติบโตไม่ได้เกิดจากการพยายามเสมอไปนะคะ แต่มันเกิดจากการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยเหมือนกันค่ะ เรามักจะคิดว่าการถอยออกมาคือการพ่ายแพ้ แต่จริงๆแล้วมันคือสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เราต้องดู ไม่ใช่ทุกคอนเทนต์ที่เราต้องเสพ และไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่เราจำเป็นต้องอยู่ค่ะ ถ้าคุณเปิดโทรศัพท์แล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรง รู้สึกว่าตัวเองด้อย หรือหมดพลังทุกครั้งที่เห็นใครบางคน นั่นคือสัญญาณค่ะ ว่าคุณอาจจะต้องพัก พักจากการเปรียบเทียบ พักจากการพยายามตามใคร พักจากความรู้สึกว่าต้องดีพอสำหรับใครสักคน มันไม่ผิดเลยนะคะที่คุณจะกด unfollow ใครบางคน ไม่ผิดเลยที่จะออกจากวงสนทนาที่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็ก หรือไม่ผิดเลยที่จะบอกว่าตอนนี้ฉันขอดูแลตัวเองก่อน เจ้าของคลิปเองก็เคยมีช่วงแบบนั้นค่ะ มีบางคนที่เธอรักและชื่นชมมาก แต่ทุกครั้งที่เห็นเขาเธอก็รู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอ จนวันหนึ่งเจ้าของคลิปตัดสินใจพักก่อน ไม่ได้เกลียด ไม่ได้หนี แค่รู้ว่าใจตัวเองยังไม่แข็งแรงพอจะรับพลังแบบนั้นในตอนนี้ หลังจากนั้นเธอก็กลับมารู้สึกสงบมากขึ้นค่ะ และที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเวลาผ่านไป เธอสามารถมองคนคนนั้นได้อีกครั้ง โดยไม่มีความรู้สึกขมในใจอีกเลยค่ะ เพราะระยะห่างบางครั้งมันไม่ได้มีไว้เพื่อหนีนะคะ แต่มันมีไว้เพื่อเยียวยาค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคุณมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่เข้ามาในพื้นที่จิตใจของคุณ คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นเลยค่ะ การถอยออกมาหนึ่งก้าวอาจจะเป็นการให้พื้นที่ให้ตัวเองได้กลับมายืนเต็มเท้าอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อคุณกลับมา คุณจะพบว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการอยู่ในทุกที่ แต่มาจากการอยู่ในที่ที่คุณใจสงบจริงๆค่ะ ข้อ 9 ค่ะ ความงามภายนอกคือเปลือก จิตวิญญาณข้างในคือของจริง เราโตมาในโลกที่สอนมาให้เชื่อว่าความสวยคือรูปร่างใบหน้าหรือยอดไลค์ แต่ไม่มีใครเคยบอกว่าความงามที่แท้จริงมันเริ่มจากข้างในค่ะ จากจิตใจที่อ่อนโยน ความคิดที่บริสุทธิ์ และพลังที่เราส่งต่อให้คนอื่น ความจริงก็คือร่างกายของเรามันเปลี่ยนไปทุกวันค่ะ ผิวอาจจะไม่เหมือนเดิม หน้าตาอาจจะไม่เหมือนเมื่อวาน แต่สิ่งที่อยู่ข้างในจิตใจของเรา ความจริงใจของเรา นั่นแหละค่ะ คือตัวตนจริงๆของเรา ฝนอยากให้ทุกคนลองนึกถึงคนที่คุณเคยชอบมากๆนะคะ เขาอาจจะไม่ได้หน้าตาดีที่สุดในโลก แต่เพราะว่าเขามีพลังบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น หรือมีแรงบันดาลใจ นั่นแหละค่ะ ความงามที่แท้จริง มันไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นด้วยตา แต่มันคือสิ่งที่รู้สึกได้จากหัวใจค่ะ เราถูกหลอกให้เชื่อว่าต้องมีจมูกที่โด่งกว่านี้ ต้องผอมกว่านี้ ต้องดูดีเหมือนคนใน IG แต่รู้ไหมคะว่าต่อให้คุณแต่งตัวเหมือนเขาเป๊ะๆ คุณก็ยังเป็นคุณค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้ ร่างกายมันเป็นแค่เปลือกชั่วคราวค่ะ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในคือพลังถาวรของคุณ ฝนอยากให้คุณเริ่มดูแลความสวยจากภายใน ให้มากเท่ากับที่คุณดูแลในภายนอก ให้หัวใจของคุณสะอาดจากการเปรียบเทียบ ให้ความคิดของคุณเต็มไปด้วยความเมตตา ให้คำพูดของคุณเป็นแสงสำหรับคนอื่น และคุณจะสังเกตได้เลยค่ะว่า ยิ่งคุณสวยจากข้างในเท่าไหร่ ทุกอย่างภายนอกมันก็จะเปล่งประกายขึ้นมาเท่านั้นเอง โดยไม่ต้องพยายามเลยด้วยค่ะ เพราะคนที่มีจิตใจสวยงาม เขาไม่จำเป็นต้องแย่งความสนใจจากใครเลย แต่เขาจะดึงดูดทุกสิ่งดีๆเข้ามาเอง และเชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีเครื่องสำอางยี่ห้อไหนบนโลกที่ทำให้คุณสวยได้เท่ากับพลังภายในของคุณอีกแล้วค่ะ ข้อ 10 ค่ะ กลับมารู้จักและหลงรักตัวเองอีกครั้ง บางทีเราเหนื่อยไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นไม่เห็นค่าเรานะคะ แต่เพราะเราลืมไปว่าเราเคยมีค่าแค่ไหน ฝนอยากให้คุณลองนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆดูค่ะ ตอนที่คุณยังกล้าหัวเราะดังๆโดยที่ไม่อายใคร ตอนที่คุณยังกล้าฝันโดยไม่กลัวว่าจะทำได้ไหม ตอนนั้นคุณไม่ได้ต้องการอนุมัติจากใครเลยค่ะ คุณแค่เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และนั่นแหละคือเสน่ห์ของคุณเอง แต่พอโตขึ้นเราถูกโลกสอนให้สงสัยตัวเองค่ะ เราถูกเปรียบเทียบ ถูกบอกว่าต้องเก่งกว่านี้ ต้องสวยกว่านี้ ต้องสำเร็จให้เร็ว จนเราลืมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การถูกยอมรับจากทุกคน แต่คือการกลับมายอมรับตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่ารอให้ใครมารักคุณก่อน เพราะความรักที่มั่นคงที่สุดต้องเริ่มจากข้างในค่ะ ลองเปิดโน้ตและเขียนสิ่งที่คุณชอบในตัวเองมา10ข้อนะคะ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้ค่ะ ฉันเป็นคนตั้งใจเวลาเรียน ฉันยิ้มเก่ง ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ หรือแค่ฉันพยายามอยู่แม้มันจะยากแค่ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานของความรักตัวเองค่ะ ที่คุณต้องเห็นด้วยตาอีกครั้ง แล้วลองทำแบบนี้ทุกวันดูนะคะ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นให้พูดกับกระจกว่า วันนี้ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง พูดเบาๆแต่ออกมาจากใจค่ะ พอทุกครั้งที่คุณพูดแบบนั้น มันคือการประกาศต่อจักรวาลว่าคุณกำลังกลับมาหาตัวเองแล้ว การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณจะต้อง perfect นะคะ แต่มันหมายความว่าคุณจะอยู่ข้างตัวเองแม้ในวันที่ไม่ perfect ที่สุดก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเพื่อให้สมควรถูกรักนะคะ คุณสมควรถูกรักตั้งแต่ตอนที่คุณยังสับสน ไม่มั่นใจ และกำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอยู่แบบนั้นละค่ะ ฝนอยากให้คุณพูดประโยคนี้กับตัวเองอีกครั้งนะคะ ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็นตอนนี้ เพราะเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองอย่างจริงใจ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามความรักจากใครอีกเลย และคุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่คุณหลงรักได้จริงๆ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้นค่ะ ข้อ 11 ค่ะ หยุดยกคนอื่นขึ้นหิ้ง คุณก็มีค่าเท่ากัน เราเคยไหมคะที่เผลอยกใครบางคนขึ้นหิ้ง เห็นเขาเก่งกว่า สวยกว่า หรือมีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบกว่าเรา แล้วเราก็เริ่มรู้สึกเล็กลงทุกครั้งที่มองเขาค่ะ แต่ฝนอยากให้คุณฟังตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่มีใครอยู่เหนือกว่าคุณเลย แล้วก็ไม่มีใครอยู่ต่ำกว่าคุณด้วย เราทุกคนแค่เดินคนละเส้นทางค่ะ ต่างคนต่างมีช่วงเวลาของตัวเอง บางคนอาจกำลังส่องแสงอยู่ตอนนี้ แต่แสงของคุณอาจกำลังเติบโตอยู่ในเงา เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมจะเปล่งประกายก็ได้ ฝนอยากให้คุณจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจค่ะ Nobody is me and that is my superpower ค่ะ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เป็นคุณได้เลย นั่นแหละคือพลังของคุณ ไม่สำคัญว่าคุณจะมีผู้ติดตามเท่าไหร่ ไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของชีวิตตอนนี้ คุณยังมีค่าเท่ากับคนที่คุณมองขึ้นไปเสมอ เพราะคุณคือเวอร์ชั่นต้นฉบับที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ในขณะที่เขาก็เป็นของเขาเอง คุณก็มีพื้นที่ของคุณเหมือนกัน เวลาคุณเริ่มรู้สึกด้อย ให้ลองเตือนตัวเองว่า เขาอาจจะเก่งในสนามของเขา แต่ฉันก็กำลังฝึกอยู่ในสนามของฉันเช่นกัน แล้ววันหนึ่งฉันก็จะชนะในแบบของตัวเอง อย่ายกใครขึ้นหิ้งจนคุณต้องก้มมองตัวเอง จงยืนขึ้นแล้วมองคนอื่นด้วยสายตาแห่งความเท่าเทียม ไม่ใช่เพราะว่าคุณดื้อ แต่เพราะว่าคุณก็รู้ว่าคุณก็มีคุณค่าไม่ต่างจากเขาเลย และเมื่อคุณเริ่มเชื่อในสิ่งนี้ โลกก็จะเริ่มเชื่อในตัวคุณเหมือนกันค่ะ ข้อ 12 ค่ะ ใช้เวลาและความพยายามของตัวเองเป็นคำตอบ ทุกครั้งที่เราเห็นใครบางคนประสบความสำเร็จ เรามักลืมไปว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะมาถึงตรงนั้น เรามองเห็นแต่จุดถึงของเขา แต่เราไม่เห็นระหว่างทาง ที่เต็มไปด้วยการล้ม การรอ และการพยายามไม่รู้กี่ครั้ง ฝนอยากจะบอกคุณค่ะว่าชีวิตของคุณไม่ได้ช้าไปกว่าใครเลย คุณแค่เดินอยู่ในเส้นเวลาของตัวเอง อย่ารีบ อย่ากดดัน เพราะดอกไม้แต่ละดอกบานไม่พร้อมกันค่ะ และความสำเร็จของคุณก็มีฤดูกาลของมันค่ะ มันไม่สำคัญว่าคุณเริ่มช้ากว่าใคร สำคัญแค่ว่าคุณยังไม่หยุดเดิน ความพยายามของคุณในวันนี้ต่อให้เล็กแค่ไหน มันก็ยังนับค่ะ และเวลาจะตอบแทนคนที่ไม่ยอมแพ้เสมอ ไม่มีใครได้ทุกอย่างในคราวเดียว แต่ทุกคนสามารถสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยเวลาและความตั้งใจค่ะ เจ้าของคลิปอยากให้คุณเชื่อในกระบวนการของตัวเอง เพราะทุกวินาทีที่คุณใช้ฝึก ฝึกซ้ำ ทำใหม่ เรียนรู้และเติบโต นั่นแหละค่ะ คือเส้นทางสู่สิ่งที่คุณฝันถึง คุณไม่ต้องไปเร็วเท่าคนอื่น คุณแค่ต้องไปต่อค่ะ อย่าเปรียบเทียบปีที่1ของตัวเองกับปีที่10ของใคร เพราะความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืนค่ะ และของคุณก็จะไม่หายไปไหน ถ้าคุณยังลงมือทำ และถ้าวันไหนคุณรู้สึกท้อ ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันยังไม่ถึง แต่ฉันกำลังไปอยู่ทางนั้น เพราะเวลาคือเพื่อนของคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ และทุกหยาดเหงื่อที่คุณให้ในวันนี้จะกลายเป็นหลักฐานของความภาคภูมิใจในวันพรุ่งนี้แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝนอยากให้ทุกคนรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใครเลยค่ะ เพราะเส้นทางของคุณถูกสร้างมาเพื่อคุณคนเดียว คนที่คุณอิจฉาในวันนี้อาจกลายเป็นแรงผลักให้คุณเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้ และสิ่งที่คุณรู้สึกว่ายังไม่พอในตอนนี้ อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณสร้างสิ่งสวยงามในชีวิต อย่าใช้พลังของตัวเองไปกับการเปรียบเทียบอีกต่อไปเลยนะคะ ใช้มันสร้างชีวิตในแบบที่คุณอยากมีดีกว่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพยายามเหมือนใคร แค่เติบโตในจังหวะของคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครในโลกนี้ที่เป็นคุณได้อีกแล้ว และนั่นแหละค่ะคือของขวัญที่สวยที่สุดจากจักรวาล ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย